แกไม่ต้องห่วงนะ ถ้าฉันมีเงินเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะเอาเงินค่าอาหารมื้อนี้มาคืนแกเอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อนี้ฉันจ่ายให้พี่เอง
ไม่ ฉันไม่อยากมีอะไรติดค้างกับแก
ก็แล้วแต่พี่แล้วกัน แต่พี่จะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอ่ะ พี่บอกนายได้นะ เดี๋ยวนายหาที่อยู่ให้ นายจะไม่ให้ใครไปไล่พี่อีก
แกหมายถึงใคร
ก็คุณพอไง
คุณพอเขาไม่เคยไล่ฉัน เขาพยายามหางานให้ฉัน แต่ฉันไม่เอาเอง
คุณไล่พี่สุธีไปใช่ไหม คุณทำไปเพื่ออะไร นี่ฉันไม่ทำอะไรให้คุณเกลียดชังนักหนา
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันไม่อยากให้แกเข้ามาเกี่ยวข้องชีวิตฉันอีก แกกลับไปได้แล้ว ฉันนัดคุณพอไว้ ได้ถ้าแกไม่ไปฉันไปเอง ลูกน้องเจ้าสัว
มีคนแอบตามพวกคุณสองคนมา
นี่มันอะไรกันอะ
ทำตัวปกติแล้วทำตามที่ผมบอก
เฮ้ย เฮ้ยหยุด หยุด เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห คุณนี่เองอ่ะ
คุณพออ่ะ
เขาหลอกลูกน้องเจ้าสัวไปอีกทางครับ
งั้นตามผมมานี่
คุณ นี่มันทางตันแล้วนะ
เจอไหมวะ
ไม่เจอว่ะ
วิ่งมาทางนี้นี่วะ
เฮ้ย เอ็งไปดูทางโน้น เจอไหมวะ
ไม่มีวะ
แล้วมันจะหายไปไหนวะ
นั่นน่ะสิ
หรือว่า
ไม่มีนี่วะ
แล้วมันจะหนีไปไหนวะ
นั่นน่ะสิ
คุณเป็นไรไหม
ฉันไม่เป็นไร
Bugaboo Inter